วันนี้นะคะก็จะมาแชร์เทคนิคการฝึกพูดแบบง่ายมากง่ายง่ายแบบง่ายจริงๆ สามารถทำได้ที่บ้าน ไม่ต้องไป take course แพงๆมาฝากกันค่ะ เทคนิคนี้นะคะก็คือการฝึกพูดหน้ากระจกนั่นเองค่ะ ที่บ้านทุกคนมีกระจกอยู่แล้วเนาะแค่เราหมั่นฝึกพูดหน้ากระจก จะพูดอะไรก็ได้นะคะ พูดเกี่ยวกับชีวิตประจำวันดินฟ้าอากาศเรื่องราวต่างๆ อะไรก็ได้แต่ขอให้ฝึกที่หน้ากระจก เพราะว่าอะไร เพราะการที่เราฝึกหน้ากระจกเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นว่าบุคลิกท่าทางหน้าตาสีหน้าแววตาของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่าบางครั้งเวลาที่เราพูดเนี่ยเราไม่รู้ว่า เอ๊ะเราพูดไปคนที่กำลังฟังเราเนี่ยเขามองว่าเรามีบุคลิกยังไงบางคนคิ้วขมวดตลอดเวลาบางคนแบบว่าหน้าแบบ ตึงตลอดเวลาแบบนี้มันก็ไม่ได้ดังนั้นการฝึกพูดหน้ากระจกจะทำให้เรารู้ว่าขณะที่พูดนั้นสีหน้าท่าทางแววตามันเหมาะสมกับสิ่งที่เราพูดหรือเปล่า และที่สำคัญนะคะ ฝึกจ้องตัวเองที่กระจกด้วย ถ้าคุณยังไม่กล้าจ้องตัวเองนะคะ ฝึกจ้อง eye contact กับตัวเองไปก่อน จะได้ไม่เคอะเขินเวลาที่พูดต่อหน้าคนค่ะ และนี่นะคะก็คือเทคนิคง่ายๆ ลองไปฝึกดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าก่อนอาบน้ำหรือว่าตอนแต่งหน้าลองฝึกพูดสั้นได้ยาวได้แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ รับรองว่าจะทำให้ทักษะการพูดของคุณดีขึ้นอย่างแน่นอนจ้า ฝึกกันดูนะคะ